เมื่อวานนี้คุณชาดาเดือดปุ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 ดเลยนะครับเพราะว่าในสภาเนี่ยมีการยื่นญัตติด่วนวาจาด้วยวาจาจากทั้งสองซีกนะครับทั้งซีกรัฐบาลแล้วก็ซีกฝ่ายค้านทางซีกรัฐบาลก็คือรวมไทยสร้างชาติในขณะเดียวกันครับซีกฝั่ง ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ก็เป็นคนยื่นญัตติด่วนนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอารักขาขบวนเสด็จนะครับฝั่งรวมไทยสร้างชาตินะครับที่เสนอญัตติไปก็คือคุณอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีส่วนประชาธิปัตย์ฝากฝั่งฝ่ายค้านนะครับก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับเป็นผู้เสนอญัตติ แน่นอนครับมันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหเดือดจริงๆเพราะว่าในการอภิปรายเมื่อวานนี้นะครับไม่ได้มีท่าทีอะไรเลยครับว่าจะเดือดจู่ๆนี่ รังสิมันต์โรมครับสสปฏิริษีของก้าวไกลแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงด้วยพูดถึงกรณีที่มีการปะทะกันที่สยามพารากอนนะครับที่ BTS สยามนั่นแหละระหว่างตะวันและกลุ่มผู้สนับสนุนทำกิจกรรมโหวตเรื่องขบวนเสด็จโดยกลุ่มศปปส.ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งมีการโพสต์ข้อความ ปลุกปั่นในโซเชียลมีเดียว่าจะมีการเชือดไก่ให้ลิงดูนะ หรือกลุ่มอาชีวะราชภักดีเนี่ยที่ขู่จะจัดการกับสายน้ำตามวิถีอาชีวะปะทะก่อนแล้วค่อยคุยสายน้ำก็คือคนที่ไปร่วมกัน พ่นสเปรย์ที่กำแพงของพระบรมมหาราชวังซึ่งเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปครับว่าถูกควบคุมตัวรังสิมันต์โรมครับก็เลยเอาภาพนะนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณชาดาเดือดนะครับเอาภาพประกอบการอภิปราย ภาพมีไหมเป็นรูปของกลุ่มศปปส.ก็คือภาพนี้ ถ่ายคู่กับคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยโดยไม่มีการเบลอหน้าเอาขึ้นจอ แล้วก็บอกว่ามีการปลุกปั่นทางโซเชียลมีเดียหากมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นหรือมีการกล่าวหาว่ารัฐบาลคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังจะทำยังไง ฟังดูนะคุณรังสิมันต์โรมครับ
ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคำอีกจำนวนมาก ที่ถูกเอื้อนเอ่ย ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยท่านชาดาไทยเศรษฐ์ ที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดิน การปลุกปั่นแบบนี้ ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ท่านฟังไม่จบเนี่ย เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก แต่ไอการปลุกปั่นแบบนี้มันกำลังทำให้คนทั้งสังคมเนี่ย ไม่รู้สึกปลอดภัยเลยฮะ แล้วท่านจะดีไซน์ท่านจะสร้าง มาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยอะไรในเมื่อสุดท้ายเนี่ย ผีที่ท่านสร้างขึ้นมามันมาจากพวกท่านเอง
ผีที่พวกท่านสร้างมามันมาจากพวกท่านเองนี่ แน่นอนนะครับเมื่อพาดพิงไปถึงคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ ลุกขึ้นทันทีประท้วงเมื่อวานนี้ครับในช่วงนี้ครับประธานในการ ประชุมนะในสภาก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับรองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานคุณชาดายกมือนะฮะลุกขึ้นทันทีพรวดขึ้นมาไม่ยอมนะฮะประท้วงบอกว่าการที่รังสิมันต์โรมนะเอาภาพผมขึ้นไปในการอภิปรายนั้นเนี่ยอันนี้ส่อแววเจตนารมณ์ที่ไม่ดีสร้างความแตกแยก แล้วคุณชาดาก็อธิบายนะครับรูปที่รังสิมันต์โรมเอาขึ้นมานะครับในตอนนั้นเนี่ยในการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่
ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของ
1 นะครับซึ่ง
ขบวนเสด็จ
คุณชาดาชัดเจนมากนะครับแม้กระทั่งเสี่ยหนูครับหัวหน้าพรรคนะฮะก็ยังบอกว่าชื่นชมในเรื่องของการรักสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จากเหตุการณ์ในวันนั้นในการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบแรกนะครับได้ใจคนเยอะคนมาขอถ่ายรูปนะฮะ
ที่ทำร้ายจิตใจ ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของ
กับคุณชาดาเนี่ยคุณชาดาบอกว่าเป็นล้านคน
ขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจ
นะครับ แล้วผมจะรู้ไหมใครที่รักสถาบันเนี่ยมาถ่ายกับผมผมถ่ายให้หมดเลยผมยอมแต่บุคคลเหล่านั้นจะไปทำอะไรเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นการที่คุณเอาภาพมาอภิปรายในวันนี้ในญัตตินี้สร้างให้สังคมนั้นเข้าใจผิดกับประชาชน
พี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของ ที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็น บอกว่าเอาเรื่อง
ผมเสียหาย
ที่ถูกเอื้อนเอ่ย
ฟังคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับ
ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมาก
แต่อันนี้ผมเสียหาย เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่ ผมไม่อยากพูดว่า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติด้วย แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ
คุณชาดาเขารู้หรือเปล่าว่ามีไมค์อ่ะ <laughs> พูดเบาๆมันก็ดังได้นะไมค์อ่ะ
อารมณ์มันพาไป
โอ้โหจะตะโกนใจค่ะไม่เกรงใจไมค์เลย <laughs> อ่ะส่วนคนนี้นะคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะรองประธานสภาผู้แทนคนที่2ประธานในการประชุมได้ชี้แจงค่ะว่าภาพที่นำมาเสนอส่วนตัวไม่ได้ดูพร้อมขอให้คุณรังสิมันต์โรมอย่าตอบโต้และให้โอกาสนายชาดาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่ได้เป็นไปตามที่มีการนำเสนอแล้วก็อยากให้การประชุมนี้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ค่ะอย่าคิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมาตอบโต้กันอะไรแบบนี้
ครับ
หลังปิดการอภิปรายญัตติขบวนเสด็จแล้วนะคะสสก้าวไกลยังใช้สิทธิ์หารือโดยมีนายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์กุลสสก้าวไกลบอกว่ารายงานฉบับนี้มีเนื้อหาใส่ร้ายป้ายสีบุคคลภายนอกและยังพูดถึงว่ามีกระบวนการสนับสนุนการเงินอยู่เบื้องหลังค่ะ
ครับ
ดังนั้นควรขอหลักฐานประกอบจากผู้อภิปรายเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ท่านพูดไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวหาลอยๆนะคะซึ่งประเด็นนี้แน่นอนหลายคนฟังก็รู้ว่าแซะคุณชาดานะ ทำให้คุณชาดาลุกอีกครั้งหนึ่งไปฟังดูค่ะ
ไม่อยากสร้างความขัดแย้ง แต่ ท่านเริ่มก่อน นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมพูดมีหลักฐานครับแต่มันยังไม่จับไม่ได้นะครับมันยังจับไม่ได้ถ้าถึงเวลาเขาดำเนินคดีแน่นอนนะครับ ถ้าถามว่าใครเนี่ยถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวจะตอบให้ นะครับว่าเป็นผู้ช่วยสสท่านใด ที่ส่งเงินให้ขบวนการพวกนี้ ผมบอกว่าอย่าเอาผมเข้าไปสู่องค์ประกอบให้มันครบ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า คนอย่างผม ถ้าไม่ใช่ความจริงไม่พูด
แล้วคุณชาดายังบอกด้วยนะครับบอกว่าอย่ามาเล่นใต้ดินกับผมนะ แบบนี้ผมเสียหายนี่ระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับไอซ์รัชนกศรีนอกครับสสจากก้าวไกลนี่ลุกขึ้นประท้วงครับบอกว่าการพูดของคุณชาดาเนี่ยลุกขึ้นพูดตามข้อบังคับข้อประชุมข้อไหนคะคุณชาดาสวนทันทีครับบอกว่าผมใช้สิทธิพาดพิง ประธานสภาเปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นอาจารย์วันนอร์เห็นไหมครับ คุณไม่ได้ฟังเหรอคุณชาดาบอกนะผมใช้สิทธิพาดพิงนะเขาได้ยินกันทั้งสภาเนี่ยความจริงก็คือความจริง
อุ้ย เดินไปหากันนี่
นี่เดินไปหาเลยใช่ไหมน้องแชร์
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วยังไงต่อ
เดินไปคุยกันเลยอ่ะ นะครับ
แค่คุยนะ
แค่คุยกันเฉยๆนะครับหลังจากนั้นคุยกันได้แป๊บหนึ่ง
ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่เรื่องการส่งครับทางผมเองมีข้อเสนอที่เพิ่มเติมครับว่า
คุณชาดาอธิบายบอกว่านะฮะ เนี่ย
ไหนๆจะมีการศึกษาทั้งทีก็อยากให้มีการส่งให้ทางคณะกรรมาธิการสามัญ
ผมโดนพาดพิงมาแบบนี้ผมก็ต้องชี้แจง หลังจากนั้นเดินลงมา
วิคุณรังสิมัน
คือคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ย
รังสิมันต์โรมครับคนที่เอาภาพขึ้นไป
พิจารณาด้วยครับฉะนั้นต้องขออนุญาตยืนยันครับว่าข้อเสนอของเรานั้นเป็นข้อเสนอ
โอ้โหดูฮะชุดใหญ่ นี่
เขาทักทายกันว่ากินข้าวหรือยังหรือเปล่า
เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้ขัดหรือแย้งกับ
คง
อุ๊ย
ที่ท่านมีข้อเสนอแต่ว่า
ไม่ใช่ คือ
มา
อยากให้มีความรอบคอบ
บรรยากาศตึงเครียดนะเหมือนกำลังอบรมอะไรบางอย่าง
รอบด้านเพื่อความสมควร
เหรอ
บอกว่าอย่างนี้ครับคุณแต่จริงๆคุณรังสิมันต์โรมยกมือไหว้นะครับแล้วก็เหมือนกับพูดนะกรณีที่เอาภาพขึ้นไปบนจอภาพแบบนี้ผมเสียหายนะไม่ใช่นะครับซึ่งเห็นว่ามีการพูดคุยกันเนี่ยประมาณ3
สม ของการศึกษา
นาทีเศษนะครับทั้งคู่ก็มีการเคลียร์กันเรื่องของการถ่ายภาพนะครับของคุณชาดากับกลุ่มศปปส.คุณชาดาก็เตือนนะอย่าทำแบบนี้อีกนะมันไม่แฟร์กับผมนะซึ่งจบลงด้วยดีคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็เดินมาไปเจอใครเดี๋ยวดูภาพไปนะครับ เดี๋ยวจะเจอคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เจอไปแล้วเมื่อกี้
เจอไปแล้วใช่ไหมจับมือไปแล้วใช่ไหม
นี่ ดูอีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง ก็มาจับไม้จับมือคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะครับการพูดคุยจบลงด้วยดีครับเพราะว่ามีทั้งสมาชิกพรรคก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์อยู่ในวงด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ต่างฝ่ายต่างกลับไปที่ที่ของตัวเองครับ
หลังจากปิดวาระการอภิปรายยาอมต้องเข้าแล้วหนึ่ง คุณชาดาน่าจะคอแห้ง
ว่าเดือดจริงๆนะ เมื่อวานเดือดจริงๆ
<laughs> แกตะโกนเสียงดังมากสายวาก